แม่วาเป็นชายตลกนะคะ ดูแม่ วาทำอะไร วาเล่นอะไร ดู โอ้ยโอ้ย นี่เด็กเหรอ เด็กวา ทำไมสวยจังเลย โอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลย โอ้ เล่นดินนู่นทางนู้น ทางนู้นก็เล่นดูใครแม่ วันนี้ได้ผ่อนคลาย หนาว ดู เล่นดินผ่อนคลายนะคะแม่แม่ นี่
เอาไปเอาเป็นผ้าเพิ่ง
ทาแป้งก่อนไปโรงเรียน
หนาวตาแป้งก็ตีแป้งเดียวนะเว้ยพอเลยนี่ เอาไปจูนั่งลงไหมนอนลง นอนลงก่อนพ่อนอนลงก่อนนอนลงก่อน เดี๋ยวพ่อทาแป้งให้โอ้ย
พ่อทาแป้งให้
พ่อทาแป้งให้มี่พอเลย
โอ้ ยวันว่า
ทาให้แป้งให้มี่ก่อน
ทาแป้งให้หมีก่อนหมี ไม่ทาแป้งหมอหมีน้อยนั่น หมีเรียกไปน้ำมาเล่นนี่แล้ว เรียกน้ำมาทาแป้งเร็ว
โอ้ยขาวจูนบน เล่าหินเบอร์สองนี่
ลองพื้นเบอร์18น้ำมาทาแป้งเร็ว
เอาละแป้งก็ไว้หมุยซึงกีเป็นเรื่องครับพี่จูนี่
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ วันนี้พามาเล่นดิน นู่น ดูทางนู้นเขาเล่น นา
แป้ง
แม่นามาทาแป้งเร็วหนาว
แป้งไม่เลยนะเอาแป้ง
อุ้ยดูหน้าหนาวพ่อจ๋าพ่อจ๋าเรียกหนาวหน่อย
หนาหนาหนา
อุ้ยอุ้ยมาแล้ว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 
หนาหนาเร็ว หนาทาแป้งก็ไม่นานเลยอ่ะ หนาทาแป้งก็เร็วพี่นี่นี่ทาแป้งก็พอกันไหม
ไม่ทาให้จูทาดีกว่า หนาวไม่ทาหนาวทาเยอะแล้ว
ได้ไงจูตุ้มหน้าตุ้มตาไปเลย โอ้ยเหลือแต่ตา โอ้ยคือท่าคักแท้ เอา คือท่าคักแท้
ทาแป้ง
โอ้ยมีขนุนตัวนี้
พี่ขนุน
ฮะ มีขนุนตัวนี้ คือท่าคักแท้ ฮะ
ดู
ไปท่าแป้งให้ครู่ถาม
อันนี้อาบน้ำแล้วทาแป้ง
ฮะ ท่านครู่ถามมา
หนาวทาแป้งให้หนาวด้วยปะจ๊ะหนาวมาแล้ว
เอาน้ำทาแป้งไหม เดี๋ยวเอาแป้งก่อน
เอาดูเดี๋ยวทาแป้งให้หนาวนะคะ
เป็นราคาแล้วกันนี่
ไหน หนาวลองพื้นเบอร์อะไรหนาวนี่
เบอร์สอง
เบอร์2
เบอร์หนึ่ง
ไหนดูสิ พ่อจ๋าแกล้งหนาว พ่อจ๋าแกล้งเหรอลูก พ่อจ๋าแกล้งหนาว เดี๋ยวไปดูข้างหน้า เอะอะกินนมเอะอะกินนมไม่อายน้องเลย ไม่อายน้องเลย <laughs> เด็กโคง
เห็นแต่ตาบัดนี้ เห็นแต่ตา <laughs> หนาว
หนาวให้แม่ดูหน้าหน่อย
อุ้ยอุ้ย
หนาว
นายนะ อุ้ย
<laughs>
ไม่ได้ทาแป้งให้หนาววะ
ใครทาแป้งให้หนาวเนี่ย
อุ้ย นะหันหาพ่อไปเลยหันพ่อไปเลย นะหาพ่อกันได้ไหมไปบ้างกัน โอ้ยผู้ใดทาแป้งให้หนาว
ทาแป้ง
โอ้ยอนุบาลเขาต้องทาแป้งสิ โรงเรียนอนุบาลต้องทาสิดิ
อนุบาลเขาทาอย่างนี้แหละ <laughs> แม่มาบ่นไหมแม่มาอยากทาด้วย
ต้องทา
แบงค์ทาให้หน่อยอะทาให้มาด้วยอะ <laughs> ทาให้มาหน่อย โอ้ยมาเอาเบอร์20ไปเลยเยอะๆแบงค์
พ่อ นี่
เยอะๆเอาหน้าลอยๆอ่ะรู้จักไหม
ได้
หน้าลอยๆ
งามแล้วงามแล้วทั้งลูกทั้งหลานทั้งหน้าทั้งอา
สวย
อุ้ยหมดแล้ว
โอ้
อันนี้เป็นแป้งธรรมชาตินะฮะแม่
ย แป้งธรรมชาติ
ไม่ใช่แป้งงูไม่ใช่แป้งเพอสัตว์นะ แป้งธรรมชาติผลิตจากน้องจู
ทาให้มาอีกหน่อยแก้มเยอะๆเลยโบกไปเยอะๆอ่ะทาเยอะๆ
ถ้าตัวผู้บ่าวจังมากเนาะ ผู้ท่าผู้บ่าวสิมากเกลือ นี่อันเหลือแต่ตาพ่อ
สำนีผู้บ่าวก็มากแล้ว
บุย
งามบ่แบ่ง
อู้งามเลยเลียวโอ้คืองามเลยวะโอ้คืองามเลยวะ โอ้ยงามงามที่สุดงามที่สุด ขอถ่ายรูปด้วยนะคะขอรูปคนสวยบ๊ายบาย โอ้ยเกิน
เขินอะเซลเด้เซลเด้
โอ้ยงาม
เซลว่าหน่อย
คนงามเด็ดขาดขนาดนะงามได้งาม
ผู้บ่าวหลายเด้งามแนวนี้
บ่หลายมา
ผู้บ่าวหลายเลยงามแนวนี้
ขอเบอร์สนั่นขอเฟซขอไลน์สนั่นน่ะ
เสื้อโหลดออกไปจากบ้านใดเลย ดู ความเรื่องสวยให้5ความมั่นหน้าให้100
ดู
โอ้ยสวยไม่เผื่อเพสวยไม่แบ่งปันสวยอยู่คนเดียว สวยแบบไม่ลืมหูลืมตา ไปเก่งว่าเยอะ ไปเก่งว่า
นะครับ ได้ครับ
คน บอกนะ
โอ้ยงามแล้ว ดู
สวยเล
เร็ว
ย